ฮัลโหลไข่มุก ไม่มีอะไรจะลงให้วันนี้มาลงไข่มุกดีกว่าเนาะนะครับ ยังไม่ได้ไปทำคอนเทนต์นะครับ ก็เดี๋ยวรอวันหยุดเนาะเดี๋ยวค่อยไปถ่ายให้ ให้ดูไข่มุกก่อนแล้วกันเผื่อใครคิดถึงดูสภาพ กินอิ่มมะเนี่ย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 กินอาหาร กินอาหารเขา น่าจะอิ่มแล้วล่ะดูพุงกลางเลย ไข่มุก พุงกลางจังเลย เป็นไงไข่มุก ดู นอนหลับสบายกว่าพวกเลยฮะไม่ต้องทำอะไรเลยดูมันทำ ดูไข่มุกทำดิ น่าเกลียด น่าเกลียดดูดิ เป็นลูกหมูดูพุงมันด้วยนะ โอ้ย เล็บก็ยังไม่ตัด ตัดลึกกว่านี้ไม่ได้นะทุกคนเนี่ยตัดลึกเดี๋ยวมันจะโดนเส้นเลือดเนาะไม่ค่อยดี เอาประมาณนี้แหละไข่มุกไม่ค่อยดื้อหรอก มุกไม่ค่อยดื้อหรอกกินกับนอนแล้วก็ส่งยิ้ม ส่งยิ้มก่อนไปทำงานก่อนเดี๋ยวพ่อไปทำงานแล้ว ส่งยิ้มก่อนยิ้มไหมยิ้มยังตาหวานเชียว ง่วงเลยจะหลับให้ได้ <laughs> ฟันเหยิน ฟันสองซี่ ไข่มุกฟันสองซี่ มีซี่บนซี่ล่างนะเป็นสี่ซี่นะ นี่แหละ เห็นอย่างเงี้ยแทะเก่งนะแทะตู้แทะเตียงแทะทุกอย่าง ไม่ธรรมดานะเนี่ย ฮะ อ่ะนอนไป นอนต่อ ฮะ อ่ะครับนอนนอนนอนไป นอนน้อยก็สะกิดจัง ไปแล้วครับ ไข่มุกลาก่อนครับ พุงก็ยังนี่อยู่นะพุงยังเป็นพุงหลามอยู่นะหลามตัด ยังผลัดขนไม่หายเลย มองหน้าโอเคโอเคไปแล้วลูกบ๊ายบาย บ๊ายบาย